อ่าบ้วนไปที่หนึ่ง โอเค อ่าแปรงฟันเองเลยค่ะ ถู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  หันหันหน้าหากล้องหน่อยอ่าโชว์พี่ๆเพื่อนๆเลยนะคะ เก่งมากค่ะ ระวังหยดด้วย ระวังหยดด้วย อ่าเดี๋ยวแม่ใส่ผ้าให้ก่อน อ่า ยีฟัน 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 หันหันมองกล้องค่ะ หันมองกล้อง อ่า ยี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  แปรงแปรงยี ยิ้ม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 แล้วแปรงฟันข้างหน้า อ่า เก่งค่ะ อ่า อันนี้เขาอยากลองแปรงเองนะ ปกติคุณแม่แปรงให้ลูกใช่ไหมคะ อ่า อันนี้หนูเป็นเด็กโตแล้วหนูอยากแปรงเองใช่ไหมคะ เอาข้างในด้วยค่ะ ข้างในด้วยค่ะ แล้วเดี๋ยวคุณแม่เช็คให้อีกทีนึงนะคะ นี่น้องอยากฝึกแปรงเองนะ อีกข้างนึงด้วยค่ะ อ่า แรงๆลูกแรงๆหน่อยค่ะ อ่า เก่งมากเลยค่ะ เยี่ยม อ่ะยีระวังระวังมันโดนปากลูกเดี๋ยวเจ็บ อ่ะยิ้ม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 แล้วแปรงอ่าเก่งค่ะ อ่ะมาเดี๋ยวแม่ทำให้ แม่เช็คให้นะคะ อ่ะอ้าปากค่ะ เฮ้ยนี่หันทางนี้ค่ะ อ่าอย่ากลืนเข้าไปนะคะ ไม่กลืนนะคะ อีอ่ะหันมองกล้องด้วยมองกล้องด้วย เก่งมากเลยค่ะ อ่าข้างนี้ด้วยข้างนี้ด้วย อ่านั่นแหละค่ะ โอ้โห เก่งค่ะ เก่งค่ะ เยี่ยมอ้าปากอ้าปากแล้วแปรงฟันล่าง แปรงฟันล่าง อ่า ตรงนี้ ตรงนี้ อ่าแม่ช่วยจับไหมอ่าอ่านั่นแหละ นั่นแหละ นั่นแหละ นั่นแหละค่ะ โอเค เก่งมากๆเลย อีกข้างหนึ่งด้วยค่ะ โอเค อ่ะ ถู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 มองกล้องด้วย มองกล้องด้วย ไหนยียียีฟันสวยไหมอ่าข้างบนด้วยค่ะ มองกล้องด้วยค่ะ มองกล้องด้วยค่ะ ยิ้มหวานด้วยค่ะ <laughs> เสร็จยังคะ ข้างในด้วย ข้างใน อ่า นั่นแหละ นั่นแหละ อ่า เก่งมาก อ่ะ ถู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 อ่านี่นี่หนูถือจับอย่างนี้ค่ะ จับอย่างนี้ค่ะ อ่า อ่านี่แหละ อ่า อ่าแล้วแปรงเข้าไปข้างใน แปรงเข้าไปข้างใน นี่นี่นี่หันอย่างนี้ค่ะ หันนี้ อ่า โอเค อ่ะ แปรง อ่า ออกแรงนิดนึงค่ะ ออกแรงนิดนึง ฟันจะได้สะอาดนะคะ โอเค เก่งมากเลย อ่า พอแล้วค่ะ อ่า บ้วนปากนะคะ ทำบุ๋ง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 ด้วยนะคะ บุ๋ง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  อุ้ยยา อีกค่ะ โอเค อีกทีนึงค่ะ น้ำเยอะๆ น้ำเยอะๆ บุ้ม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  โอเค อ่า หมดยัง อ่า อีกทีนึง อีกทีนึง โอ้โห เก่งมาก อ่า มาเช็ดปากค่ะ อุ้ยจุก อ่า อ่า พอ เช็ดปาก อ่า วางแก้วลง วางแก้วลง อ่า bye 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 เพื่อนๆด้วยค่ะ มาแปรงฟันกันนะคะ ฟันจะได้แข็งแรง ยิ้มสวยก่อน ยิ้มสวย ยิ้มให้เพื่อนดู ยิ้มให้เพื่อนดู ยิ้ม สวัสดีค่ะด้วยค่ะ เก่งค่ะ ไหนสวัสดีว่าสวยๆสิคะ อืม เก่งค่ะ บ๊ายบาย